สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มากับเกม Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach ครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเล็กน้อย เพราะว่าเราจะมาพูดถึง DLC Ruin ที่คาดว่าน่าจะมาในปีหน้า แต่ว่าปีหน้านั้นก็ไม่รู้ว่าเดือนไหน ภาวนาให้มันเป็นต้นเดือนละกันนะ และสำหรับคลิปในวันนี้ก็ตามชื่อเลยครับ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนว่าจะมีข้อมูลหลุดออกมาจากตัวฟังโกะเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวฟังโกะเองนั้น เขาก็เป็นเหมือนตัวตั้งตัวตีนะครับ เรื่องการข่าวหลุด เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ตัวเกม FNAF ภาคนี้ได้ประกาศมาใหม่ๆ เจ้าตัวฟังโกะเองก็ได้ข่าวหลุด เปิดเผยรูปลักษณ์ของแกมล็อกเฟรดดี้ตัวเกเกอรี่ แล้วก็วานเนซ่าแบบเต็มที่เลยแหละครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ได้เปิดเผยแกมล็อก animatronic ทั้งหมด เอาซะจนคนที่รอคอยมานาน แทบจะไม่ต้องลุ้นอะไรเลยด้วยซ้ำ และรอบนี้เขาก็ได้ทำการหลุด list ที่เป็น list ของหุ่น animatronic ซึ่งก็คาดว่าหุ่น animatronic เหล่านี้จะเป็นหุ่น animatronic ที่ได้มาใน DLC Ruin นั่นเอง โดยข้อมูลนี้ได้มาจากตัวเคนคาร์เตอร์นะครับ หรือว่าผู้สร้างเกม Pop Ghost ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ทำเกม Pop Ghost Arcade เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงถ้าใครอยากจะลองเล่นเกมที่เป็นแฟนเกม FNAF ที่อยู่ในเครือ Fanworks Initiative ก็ลองไปจับจองไปซื้อเล่นกันดูได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเคนคาร์เตอร์เขาได้รวบรวมข้อมูลมาเป็นรูปภาพที่จะเห็นหลังจากนี้ครับ แต่ก่อนอื่น ถ้าคุณผู้ชมคนไหนคิดว่าการรู้ข้อมูลนี้จะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องของ DLC Ruin ให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่แน่ครับ การที่เรารู้หุ่น Animatronic เหล่านี้ อาจจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องหลักมากๆของ DLC Ruin ก็เป็นได้ แต่ถ้าไม่ซีเรียสนี่คือรูปนั้นครับ โดยในนี้จะมี Action Figure อยู่ 5 ชิ้น แล้วก็มีตุ๊กตาขนาด 4 นิ้วอีก 1 ชิ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของ Action Figure เนี่ยเขาได้บอกชัดเจนเลยว่ามันจะมี Balloon Freddy Circus Freddy Circus Bonnie Circus Chica แล้วก็ Circus Foxy นั่นเอง แล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาที่เขียนว่า Case of 12 นะครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะ และข้อมูลนี้ก็ได้นำมาจาก Pop News นะครับ ซึ่งจากที่เราฟังชื่อของหุ่น Animatronic เหล่านี้เนี่ย มันจะชัดเจนมาก ๆ เลยครับว่านี่คือชื่อใหม่ ซึ่งอ้างอิงจาก Circus Baby หรือก็คือตัวละครหลักจาก Five Nights at Freddy's ภาค Sister Location นั่นเอง ซึ่งอย่างที่เรารู้กันครับใน DLC Ruin เนี่ย เราจะได้เล่นเป็นคนใหม่ที่ได้เข้าไปยังร้านพิซซ่า Mega Pizzaplex ที่พังไปแล้ว ซึ่งการที่ร้านนั้นพังไปแล้ว เป็นไปได้ไหมครับว่ามันอาจจะมีร้านพิซซ่าร้านใหม่ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อกลบเกลื่อนความจริงของห้าง Mega Pizzaplex แห่งนี้ และนั่นผมพูดถึงร้านของ Circus Baby นั่นเอง เพราะว่าถ้าเรานำเนื้อเรื่องของภาค 5 มาอ้างอิงเนี่ย ในตอนที่ร้านพิซซ่า Freddy Fazbear Pizza กำลังโด่งดังอยู่นั้น มันก็ยังมีร้านที่มีชื่อว่า Circus Baby Pizza World ซึ่งเป็นร้านที่วิลเลียมอาฟตันเป็นคนสร้างมันขึ้นมา พร้อมทั้งทำการสร้างหุ่นใหม่ขึ้นมา ที่เป็นหุ่น Circus Animatronic นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เขาได้นำร้าน Circus Baby Pizza World กลับมาทำใหม่อีกครั้ง ให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม และนั่นมันอาจจะหมายถึง Circus Baby Mega Pizza World หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ตอนนี้เขาได้สร้างหุ่น Circus Baby รูปแบบใหม่ขึ้นมา ที่เป็นหุ่นเฟรดดี้ ชีก้า บอนนี่ และก็ฟ็อกซี่นั่นเองครับ และตัวละครเอกคนใหม่ของเราเนี่ย เธอน่าจะไปเจออะไรบางอย่างของร้านนี้ ที่มันเชื่อมโยงกับห้างเมกาพิซซ่าเพกที่เคยพังไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฉากจบอะไรก็ตามนะครับ และเขาก็พบว่าได้มีเกโกรี่อยู่ในห้างแห่งนี้อีกด้วย ไม่รู้ว่าอาจจะเป็น decoy เป็นกลหลอกหรือว่าอะไรก็ตาม และเธอคนนี้ต้องไปช่วยเหลือเกโกรี่ให้ได้ และนั่นก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ DLC นี้ก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าในอนาคตผมมั่นใจเลยครับว่าไอหุ่น Circus Animatronic รูปแบบใหม่ น่าจะให้เราได้เห็นไม่นานนี้อย่างแน่นอน แต่จะเป็นอย่างไรนั้นต้องรอติดตามกันต่อไปครับ อาจจะมีตัวอย่างใหม่โผล่ขึ้นมาก็เป็นได้ ยังไงก็ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีข่าวนั้นโผล่ขึ้นมา ผมก็จะมานำเสนอให้ทุกคนได้รับฟังอย่างทันทีเลยครับ แต่ว่าวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ